สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ และก็กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook บ่าวรถไถเงินล้านครับ เปิดฤดูกาลไถนาหุดครับ เริ่มนะพี่น้องเอ้ย เริ่มสิงานทีเขาหลายแล้วครับ แต่ว่าฝนบ่ตกพี่น้อง เขตอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ศรีวรรณในประเทศสลาดบ่ทันตกพอเม็ดครับ ตกซ้ำเงียวจักจันมาว่าเป็นหยังย้อนครับผม เอาไงตัวตัวที่เราครับ ไถขายาขายูครับผม อาจารย์แมนตีนผี คูโบต้า L4708 รุ่นเก่าเสากลม หน้าไฮ่บักใหญ่ครับ 10 ไร่วันนี้ 3 ไฮ่มาสั่นวะ ครูบาตีกลองเพลจังออกมาครับ ขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2 กว่าแน่ครับผม บ่าย 2 นิดๆ จะแล้วนะครับ เหลือซ้อนคัน ก็แล้วนี่ หอบสองหอบนี่นะครับ เก็บงาน 3 ไฮ่ 10 ไร่ โอ้ คราวเดียวพี่น้อง เฉลี่ยถืกไฮ่ละ 3 ไร่น้อยๆ ขับม่วนเป็นตาหยังครับผม หน้าเสมอครับ สี่เหลี่ยมมณฑลงามดีครับ เอา อยู่กับอาจารย์แมนติดผี พลัง 47 แรงม้า ไม่มีเทอร์โบ 2 โอ้ 149.8 นิวตันเมตรครับ ที่รอบ 2,700 รอบ หรือเปล่า เฮ้ย ลงแล้วดิอันนี้ เอา สร้างหัวมันเถอะ เหยียบตาดๆ เข้าไปหัวหน้า เติมคันเร่งเข้าไปได้หลาย ควันตัวตัวออกถอยเสีย ควันตัวตัวออก ผ่านไถหลัง โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ โอ้ ไถจนบ่อยากเข้าทางนี้แล้วว่าแมนอีหลีแกนครับ ถ้าไถเข้าก็ยองเอา กินสี่ใบไปจั่งซั่น ไถขายาบ่หาแต่ไถเลิกครับ ฝนตกใส่งามคือเก่า <laughs> ฮะ ยองเข้าหัวหน้า หน้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ กะ แบ่งสองงานครับผม กะไถไถไถไปทีละงาน กะว่าห้อมสิฮอดขอบคัดแท้ประมาณซ้ำเก็บหัวงานได้ประมาณสี่ห้อยนี่เขาก็จงไว้ครับก็ไปไถงานที่สอง บานนี่เหลือกลางมันได้บานก็วนกินกลางครับแล้วก็มาเก็บหัวงานกับขอบพร้อมกัน อ้าวสูตรครับ ผมนึกว่ามีแต่ ผมเฮ็ดที่เขาก็เฮ็ดกันหลายตัวนี่สูตรนี่ว่าซั่นดอก บางคนก็เก็บแล้วละเก็บจงไว้แต่ซ้อนคันแล้วก็มาเก็บหัวงานก็ยังซ้อนคัน หัวงานยาวๆก็ถอยบานว้า เอาแล้วแต่ผู้มัก นี่เขานี่เฮ็ดคือข่อยเสยคือข่อยเฮ็ดคือเราบ่จักครับ ว่ามีแต่เจ้าของเฮ็ด ต่างคนต่างเฮ็ดแฮงขับดนมันก็แฮง จักแนวเฮ็ดไปเรื่อย ไงตัวตรวจ ฮะ ไฟมาแทงอีกวะนะ เพราะว่าจังหวะสุดท้ายเราสิซ้อนคันเลยได้บานเราโค้งมานี่เราขึ้นเลย ว่าเราวางแผนไว้ดีเด้ เออ เอา ไงแห้งพี่น้อง โอ้แต่ว่าแถวนี่เพิ่นก็ไถไว้เด้อพี่น้อง ฝนย่ำฝนมานะมันหงก้อนหมู่เด้ ขนาดมันสูงอยู่ก็ได้ อ๋อสเต็ปยำแมงซ้อนมาแล้ว เลย มา ซ้อนขั้นซ้อนขึ้นเลยครับผม โอ้ไก่แถมยังย้อนแสงอีกบานเอาอดเอาสักก่อนพี่น้องผมย่างวิทย์สักก่อน ย่างแห้งก็ว่าได้ขี้ไส้ครับ ลวกล้างตีน ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำเนกันเลยกันนะครับสำหรับ ช่อง YouTube เบารถไถซิ่งแล้วก็ทางแฟนเพจครับ Facebook เบารถไถเงินล้านด้วยครับเด้อนะครับ ก็ เพื่อ มีสาระดีๆครับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ เบิ่งได้ชมครับ โอ้ โอ้หน้าให้ไงก็สนุกย่างเว้ยผู้ย่างก็ได้ ผู้ขับก็สนุกขับ แต่ว่าผู้ไทยบ่ค่อยมักปานใดแหละให้ใหญ่แน่น <laughs> นี่ละกำไรมันอยู่หมองนี่ละหมองเหยียบนี่ละ <laughs> โอ้ แตกแล้วท่อเขา นี่บังไฟมาตกนี่ เอาบ่เป็นท่อน้ำตอนวันท่อน้ำเขา เออแล้วเสยว่าบาด ใส่ละทางขึ้นทางลง มันขึ้นแจนอยู่บ่ แล้วแต่ตัวเขาบ่เป็นผู้ขับ แล้วสิดันดินใส่แล้วก็จะขึ้นหันละ โอ้ ไงปานนี่ก็ยังดังอยู่ไอ้แต่ก็ได้ แล้วท่อนตัวหั่นติ เออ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 โอ้ย
ห้วนตีนบ่
โอ้
ห้วนตีนบ่
โอ้กลับบ้านต้องดากสั้นจริงดิงเด้บัดนี้
ต้องดากสั้นแน่ว่าซั่นเดี๋ยวมันสิหักเกียนหัก มันก็ได้เที่ยวห้องอันนี้บ่
ฮะ
อันนี้ว่า ที่ว่า เที่ยวได้ออกเองเลยอยู่เนี่ย
โอ้ยของข่อยแห้งเอาบักอันนั้นเพจอันนั้น
ก็ยัง
เพจอิหยังก็บักเพื่อเคอเพจเสาเขาได้แม่
เออ
ขอมาตัดใส่เต็มนาเลย
เที่ยว ในห้องอยู่เรื่อยเนาะ
พี่ข่อยใส่เต็มนาเลยข่อย
เออมันแห้งสิดีที่ว่าเนี่ย
<laughs> ของเจ้าใครได้เฮ็ดอันเดือยตะปอออกมา
ดีว่ดีว่
ของข่อยเปื้อใส่ผีเลยเดี๋ยวข่อย
อยากกระตุกก็ได้ว่าได้ถอดเฮ็ด
ไว้สร้างมันซ้ำนี่มันยังจาบอยู่ ให้มันโยมยาวๆมันจังเฮ็ด
ออกไวเนี่ย
ก็ซั่นนี่ย้อนอยู่เดินบุญเลี้ยวก็วิดกันแท้
เออแม่น เวลาเขาแทงมุมมันแทงยาก เมื่อกี้มามันไปจิ้มก่อนมันบ่เนาะ มันก็พูดถึงกับมันปานใดดอกเนาะซ้ำ
ว่าแต้มบ่หลุดเหียหน้าน้ำ <laughs> เฮาเห็นเด้
ซ้ำนี่ว่า มันหลวมโดนแล้วมัน
แตกลูกในบ่เพิ่น
คือ เพราะว่าเปลี่ยนรอบมึงหันเปลี่ยนแต่ลูกนอก
มันโยมเพราะว่า
ลูกในมันจะขัดๆที่ว่า
ดึง ดึงมาทางนี้มันดังมันดินได้ไง
บ่ทันได้เปลี่ยนซื่อๆน่าสิลูกในมันบ่แตกมันหลวมซื่อ
โอ้ คาถ่ายเจ้าก็อยู่ยงคงกับพันได้อีกอยู่ดอกนี่
ใช่
นี่แหละ
นี่บ่
บ่ว่าใบมันนี่ว่า
ว่าเลี้ยวฤดูอยู่ดอก สิเลี้ยวบ่พูดอ่ะ
เอาอาศัยความแห้งรถเลยเว้ย
<laughs>
มันมาสิ
บ่มันก็น้ำหนักมันก็มีส่วนอยู่เด้เนาะ พูดถึงว่ามัน
กะว่านี่ก็ตู้ต้องมาอีกขี้แล้ว เห็น ของเจ้ามันแล่นตรงเลย ย่ามไปพอดินยังแข็งมันด่างมันสีกออกจากห้องนะขนาดฐานหล่อบักใหญ่ มันยังสีกออกจากห้องอยู่
มันอยากไปอยู่อยากเปอยู่
แต่ว่าคาถ่ายมันบ่มันอันนี้แล้วมันแล่นตรงดีอยู่คาถ่ายมันถ้าใบเต็มๆมันก็นิ่งแล้วอันนี้ใบเบิดก็เริ่มเดียงเบิดหลายก็เดียงไปอีก
<laughs> มันเริ่มอยาก
เทื่อข่อยสิได้เปลี่ยนแต่กี้พี่แล้วอันนี้มันข่อยอยู่ซื่อพี่เด้
เปแล้ว
ไปจังซี่แล้ว
มันได้เกือบแล้วนี่มันอยากเบิดเนี่ยล่ะธรรมดาสิพี่บ่แม่นบ่
ของข่อยจนบ่เหลื่อมเด้ทางนี้ เพราะว่าข่อยตั้งเบียงนะยามมันสิเบิด
เออ
มันสิเหลื่อมทางเดียวมันคัดดินไว้นะทางนี้บ่เหลื่อมเลย
ว่า
<laughs>
จนได้คาดไปพุ่นว่าอย่างนี้ ตัวนี้ที่ห้านี่ modify เอา มันกินเสื้อมันที่แดกกันมันที่จำธรรมดาต้องตรงจังซี่แม่นบ่ ตัวห้านี่พี่เสื้อมันอยู่อิหยังจังซี่ ที่นี่มันกวยได้ที่ไง
ยามรถมันงัดแล้วมันก็
แม่นมันแม่นเฮาเปลี่ยนบูทมันก็หลวมอยู่คือเก่าเลยได้ห้องเลยเอาได้ตัดแหวนแบบนี้ล่ะ
กิน
ตัดแล้วก็ตอกเขา แล้วก็จูด ฟีดกระต่ายใหม่ <laughs> บ่ต้องไปหาสิจ้างเขายากนะของเก่านี่เนาะแม่นคือกันนี่ เฮ้ยบ่ตีง
ว่าแต่มันโยมได้ก็เอาท่อนตัว
แต่ละปีก็อัดอยู่เรื่อยอัดทุกๆมื้อเลย
ข่อยบ่อัดจักสาดข่อย
เป็นหยังคือว่าอัด
อัดแต่แขนโยกไปเลย ข่อยสิ
หายดีตอนนั้นอัดคือกันอัดทุกมื้อคือกัน
50ชั่วโมงเนาะจังอัดของข่อย